โลวสุกายอยู่กับผมเชียร์เอก Bon Ball นะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Bon Ball ในเกม Modern Warship อีกเช่นเคยตลอด 4 ปีที่ผ่านมา วันนี้ครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอยู่ในหน้าตลาด market ซื้อขายนั่นเอง มีหลายคนครับอยากให้ผมแนะนำเรือในเกม Modern Warship ทั้งคนเก่าคนใหม่ คืออยากเปิดโลกเพราะว่าบางทีมันเล่นจนเบื่อแล้วเนาะก็อยากได้ไอเดียใหม่ๆบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยที่ช่วงนี้ก็ต้องบอกตรงว่า ไม่ค่อยได้จับเกม Modern Warship สักเท่าไหร่ จะไปในเรื่องของ Battlefield 6 มากกว่านะครับฝึกปืนฝีมืออยู่ในการยิงนะครับ แต่ก็เข้ามาเล่นเป็นช่วงๆเหมือนกันนะฮะแรงไม่ได้จับเลย <laughs> โอเค วันนี้ครับมีโจทย์มาให้ตั้งนะครับสำหรับงบ 2,000 ในเรือ cruiser คุณจะเอาอะไรไปใส่บ้าง ก็เพื่อนๆลองดูไหมว่าผมจะติดอะไรไปบ้าง เรือ cruiser เนี่ยถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ 6 ลำนะครับที่แนะนำนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า 6 ลำนี้แต่ละลำมันสุดยอดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชานอาร์ค IFCX Kirov Arkansas หรือว่า Long Beach ซึ่งแต่ละลำเนี่ยมีความโหดไม่เหมือนกันนะครับ ผมเคยให้ patch ที่แล้วที่จัด tier เนี่ยเป็นเคิร์ดเนี่ยอยู่ใน SSR เลยนะ หรือว่า S ระดับบนเลยนะครับ เพราะว่าเรือเจ้านี่มันเก่งจริงนะครับ แต่วันนี้เนี่ยในงบ 2,000 เนี่ยมันจัดเจ้าเคิร์ดไม่ได้ เพราะว่าเจ้าเคิร์ดมีปืนระเบิดเยอะนะครับ ผมก็เลยมาจัด เรือ cruiser ในงบ 2,000 จะเป็นเรือลำไหน เราไปดูกันแทนนี่ครับผมจะจัด Kirov ในงบ 2,000 ด้วยเรือราคา 650 นะครับ Kirov เนี่ยมันเป็นเรือที่ไม่ได้ล่องหนนะต้องบอกก่อนนะครับแต่มีความเร็วที่สูงถึง 23.2 นอตในบรรดา cruiser ถือว่าเร็วสูงนะครับนะแล้วก็เลือด 502,000 โดยประมาณตัวนี้อัพเต็มไหมอัพเต็มนะครับ ระยะการมองเห็นก็ไกลด้วย 13 กิโลนะครับคล่องตัวก็ถือว่าใช้ได้ เอาง่ายๆว่ามองไกลยิงได้ไกลแน่นอน Kirov แล้วก็เรื่องของการโจมตีเนี่ยมีการเพิ่ม speed นะครับเพื่อเข้าสู่ศัตรูทำให้ Kirov วิ่งไวกว่าเดิมอีกเหมือน destroyer เลยการเข้าปะทะเลย คุณมองว่า Kirov ยังไงไม่รู้นะฮะแต่ผมมองว่า Kirov เนี่ย มันเป็นเรือที่ดีที่จะสามารถ นำมา ในการจัด tier ให้ทุกคนเห็นนั่นเองครับ แล้วเราเห็นมัน 650 ปุ๊บ เราก็เลยจัดมันมา 1 ลำนะครับ มาดูกันว่าผมจะจัดอาวุธแบบไหนกันหลายคนก็คงจะแบบใส่จัดเต็มนะครับที่มีนะ แต่ผมจะจำกัดงบไว้อยู่ที่ 2,000 ARTCOIN นะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับสิ่งแรกที่ผมได้มาคือเรือเปล่าๆเลยนะ 650 นะครับ ใครอยากได้เรือแบบเทพๆก็ให้รอดูเรือที่มันอัพเต็มๆนะครับ หรือตั้งรับราคาถูกๆก็ได้นะครับ Kirov เป็นเรือที่เล่นแบบมันนะครับ ใช้ได้เลยระดับหนึ่งเพราะเป็นเรือมุมสูงครับเลยยิงง่ายด้วยสำหรับตัวนี้ อาวุธที่จะจัดนะครับ ผมจัดเป็นอาวุธทองก่อนนะครับ อาวุธทองผมจะจัดเป็นแมนซับ ER นะครับ missile ที่มี damage สูงนะครับทำ damage ได้ถึงความเสียหาย 42,900 และสูงสุดต่อชุดยิง 86,000 เลยนะครับ เมื่อยิงไป 3 ลูก reload ไวครับ 6.30 แล้วก็เป็นวิธีโค้งนะครับ เหมาะกับที่ผมต้องดำเนินการพาเรือไปโจมตีศัตรูนะครับ เจ้านี่ราคา 2,500 ทองนะครับ ต่อมาเป็นปืนด้านท้าย 2 กระบอกนะครับ แน่นอนครับ KIROV จะเป็นเรือที่มีปืนอยู่ด้านท้าย 2 กระบอก เน้นยิงเน้นรับนะครับ เดินหน้าถอยหลังสำหรับ KIROV แน่นอนเขาต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ปืนใหญ่ผมแนะนำเป็นปืนใหญ่ standard เลยนะครับ เป็น BAE System 155 เพราะว่าทำไมถึงแนะนำเป็นเจ้านี่ ถูกและดีมีอยู่จริงครับ แต่แค่ตลาดลืมเขาไปแล้วว่าเขาโหดขนาดไหนมาก่อนนะฮะ สาเหตุเพราะว่าปืนนี้นะครับ มี damage ที่เยอะครับ 14,950 ยิงออกได้ 2 ลูกเลยนะ ยิงออกได้ 2 ลูกเลยถือว่าแรงระดับหนึ่งสำหรับบรรดาปืนที่เป็นปืนใหญ่สำหรับ BAE System นะครับ damage ของเขาเนี่ยมาอัพเต็ม 16,900 ต่อชุดนะฮะ แล้วก็ของเขายิงได้ 10 กิโล แล้วก็เวลาบรรจุ 6.30 คือเร็วมาก ใน 6.30 เนี่ย ปืนเขายิงออก 2 นัดด้วยนะ ก็เป็นประมาณ 30,000 36,000 เลยนะครับ แถมติด critical ได้อีก 25%ปืนมันเป็นแบบว่าโคตรโคตรติด critical นะฮะ บอกเลยว่าเป็นปืนต้นแบบ 155 มม ของกองทัพเรืออังกฤษที่ดีมากที่ชาร์จยิงได้ด้วย นี่นะครับ ผมก็เลยได้เจ้า BAE System โดยประมาณ 110 ARTCOIN นะครับ และต่อมาปืนระเบิดที่ผมบอกเลยว่าอเนกประสงค์มาก ผมบอกแล้วว่ามันดีอเนกประสงค์จริงนะครับสำหรับเจ้า RBU 2005 ใช้ได้กับทุกเรือครับ มีกระบอกเดียวสามารถควบคุมครอบคลุมทางด้านการโจมตีใต้น้ำและผิวน้ำได้ดีเลย reload ไวครับทำให้ออกมาตัดในเรื่องของ missile ของศัตรูได้บ่อยมากทำให้บางทีเนี่ยพลิกแพลงในเป็นการชนะเลยสำหรับเจ้า RBU 2005 จริงๆไม่ได้แนะนำว่ามันดีที่สุดนะครับ แต่แนะนำว่าในราคา 2,000 เนี่ย ถ้าไม่มีเงินเลยแล้วจะซื้อเรือมาปั้นใหม่ทำใหม่เนี่ยเอาอะไรดีนะครับอ่ะก็ไปดูในตลาดครับเท่าไหร่ครับสำหรับปืนระเบิดจะอยู่ที่ 510 ARTCOIN นะครับสำหรับ RBU 2005 เจ้านี่อัพเต็ม 1,430 นะครับ ชุดหนึ่งประมาณ 4,400 นะครับโดยประมาณนะ ก็บอกเลยว่าเจ้านี่มีหลายป้อมครับ ยิงไปเนี่ยศัตรูร้องจางแน่นอน หมดแล้วครับอาวุธโจมตีนะครับ เพื่อนๆจะใช้ฮอไหนก็แนะนำเป็นฮอที่มีตอร์ปิโดนะครับ ก็ผมไม่แนะนำเรื่องฮอนะสำหรับลำนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ขอเป็นฮอที่เกิดได้ 2 ครั้งก็พอ น่าจะดีที่สุดนะครับ ต่อมาครับระบบป้องกันนะครับ ผมเน้นไปทางดอลลาร์ระบบป้องกันนะครับผมเน้นไปทางทองหมดเลย นั่นก็คือเจ้านี่เลย KSAM Block 2 สังเกตไหมครับ KSAM Block 2 ผมจะเน้นแบบว่าอยู่ข้างหลังใกล้ๆ Spider เลย 2 กระบอกนี้นี่ 4 กระบอกนี้คือบล็อกได้ดีมากนะครับนะบล็อกได้ดีมาก KSAM นี่ราคาในดอลลาร์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ดอลลาร์นะครับใครสายฟรีก็จะรู้ว่าเจ้า KSAM อยู่ในอุปกรณ์นะครับแล้วก็การป้องกันทางอากาศนะครับ อยู่ที่ tier 3ครับ JSAM Block 2 2005 แล้วต่อมา Excalibur ครับ Excalibur ผมเห็น damage มันเยอะนะ ผมก็เลยเอามาติดดูนะครับ ทดสอบระยะการยิงดูสักหนึ่งครั้ง แล้วมาดูกันว่ามันมีผลดีไหม ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ได้ใช้มันนะครับ อาจจะไปใช้พวกกาปันแทน เพราะว่าเลเซอร์มันต้องแรงประมาณ100หนึ่งอะแต่ซึ่งไม่มีครับ มีแค่ HPS ของญี่ปุ่นเท่านั้นเอง ก็เลยได้มาติด 2,500 นะครับ ต่อมาของแพงครับ แพงที่สุดในเรือนี้ครับ Spider ER ครับ ทำไมผมถึงติด Spider ER เพราะมันเป็น AA ที่โจมตีศัตรูเป็นกลุ่มฮะ สมมุติว่าเขามาเป็นกลุ่มมันก็จะยิงเป็นกลุ่มเพื่อแตกเลย อย่างเครื่องบินมาเป็นกลุ่มมันก็จะยิงเป็นกลุ่มให้เลยนะครับทำให้ Spider ER เนี่ยราคา 699 หรือว่า 700 เนี่ย คุ้มเลย ผมถือว่ามันไม่ได้แย่นะครับ ต้องมีติดไว้สักหนึ่งกระบอกเมื่อยิงออกไปนะครับ หรือแค่กระบอกเดียวก็ปั่นป่วนแล้วใครเล่นเครื่องบินก็จะรู้นะว่าจะบินไปถึงศัตรูผ่าน สมมุติว่ามีคนใช้ เครื่องบินกำลังบินเข้ามาอย่างน้อย Spider ER ก็ MR ก็ยังช่วยเราสกัดเครื่องบินเป็นฝูงได้ หรือ missile ที่เป็น 2-3 ลูกที่มาเป็นฝูงเจ้านี่ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ ต้องบอกว่า Spider ER สมควรที่แก่การซื้อมาก 699 ARTCOIN นะครับ แพงกว่าเรืออีกอะและนี่คือสิ่งที่แพงในเรือเราอย่างเดียวนะครับ ก็คือ Spider ER แต่ถ้าใครไม่มีปรับเปลี่ยนเป็นกัปปันหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าคอเทลก็ได้นะครับนี่แหละคือเซตที่ผมจะไปเล่นกับศัตรูให้ดูว่าผมเล่นไหวไหม เอาวะล่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปลองเล่นออนไลน์ดูแบบ 2 แบบนะครับ เป็นแบบ Destroyer แล้วก็ เอาล่ะ และตบท้ายด้วย S300 แบบ Frost นะครับ ด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว เท่ากับระบบต่อต้านเราโคตรเยอะนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย8ป้อมแล้วก็มี S300 อีกชุดหนึ่งอีก นะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะบุกหรือรับเนี่ย Kirov เป็นเรือที่อันตรายมาก อันตรายยังไงเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า ว่าผมอะเล่นโหดจริงเปล่า ไปซ้อมมือก่อนเลย 1 ชุดยังไง 160,000อะ 160,000แบบวงนี้ 86,000 240,000 เอาดิเอาดิเอาดิ240,000ครับโหลดเร็วครับ เน้นโหลดเร็ว เบ๊ะเรียบร้อย มาดู cruiser งบ 2,000 กัน ว่าจะทำ damage ได้ขนาดไหน ไปแล้วครับ ไปฮอเช็คก่อนเลย โอ้อยู่ไกลครับ โอ้เราเห็นเขาสูงมากเลย ชิบหายแล้ว หัวเขาไม่ได้เนี่ย เราจะหวดเขาจริงดิ เราจะหวดเขาจริงดิ หวดกับ missouri ครับ มาดิหวดกับ missouri อุ้ยโดนขวาเข้าอ่ะ ผมโดนข้างหลังเข้าครับเพื่อนๆ โอ้ไม่งั้นเกิดเลยเนี่ยเกิดเลยเนี่ย700,000เนี่ย โดนบอกเลย โดนแน่ ไม่ต้องกลัวไอ้น้องชาย หาย พี่เอาคืนให้แล้ว ไม่ต้องหนีสองมาเลย missouri ตรงๆเลยดีกว่า มาดิครับโดนหายอ้าวมีคนรัดผม แล้วยังไงสอง โอ้มีใครเข้ามาผมอะผมโดนแล้ววะเนี่ย ผมโดนอะไรไม่รู้ว่ะ เรือดำน้ำเหรอ โอ้เหรอตกใจมันเลยเนี่ย เอาชิบหายแล้วเจอ missouri ว่ะ เอาว่ะเอาก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้ปูดครับ เปิดก่อนได้ปุ่ม missouri ก็ missouri เถอะ โดน missile แมนซับไปแล้วปืน RBU ไปเน้นๆครับ TF โดนอย่างจังหนับโดนก็โดน missouri ก็ missouri ครับ missouri ก็ missouri เถอะครับผมบอกเลย เป็นไงล่ะทีรอบผมโคตรเดือด แล้วเราเจอกันอีกแล้วครับเพื่อนๆ เราจะหนีกันไม่พ้นนะครับ วิ่งไปหาด่วนเลย missile แมนซับทำงาน แรลลี่ลาสโดนอะไรไปอ่ะโอ้โหหายดิ เก็บงาน ชุดหนึ่งหายครับโอ้โหเป็นไง ไม่ต้องหนีน้องชาย missouri เหรอเช็คไป2ลูก แม่งหนีว่ะโอ้ยจบเลย ยังไงดีเราไม่เวลากราฟ อย่างนี้ก็โดนนี่ครับ ชิบหายแล้วเรา missouri ข้างหน้า ยิง missouri ก่อนเลยแล้วกันถอยหลังล้นด่วนเลยครับ เขาไม่เอาเราฮะเรารอดครับ อู้เขาหันมาแล้ว เรียบร้อยครับยังไม่เสร็จ เกือบไม่รอดอ่ะเกิดอีกแล้ว คราวนี้ผมว่าผมโดนซันโวว่ะ มีทางเดียวต้องได้กล่องชุบเลือดอะ คือกล่องนี้ต้องเป็นกล่องชุบเลือดอะ แล้วถ้าผมได้กล่องชุบเลือดอ้าวได้เลือดมาว่ะ เอาว่ะผมได้เลือดมาว่ะ แล้วผมบวกกันต่อไง โอ้โหอันดับหนึ่งครับเป็นไง ในสนามกดไป4 ล้านนะคนเดียวเพื่อนๆ กดไป4 ล้านในสนามคนเดียวอะ จมเรือไปทั้งหมดอะ6 ลำนะฮะ damage ที่แรงที่สุดนะครับแมนซับ 1.3 ล้านนะครับปืนใหญ่ TMF 1.3 ล้านนะครับ ปืนระเบิดนะครับ RBU 110,000นะครับ แล้วก็ KSAM ทำได้ดีครับ ประมาณ 15,000อ้าวกลายเป็นว่าสไปเดอร์ทำได้น้อยกว่านะครับ 29% นะครับอัตราทำ damage ก็เป็น KSAM ทำทั้งหมดเลยนะ โอ้ต้องบอกเลยว่าอู้ขนาดเฮลิคอปเตอร์ผมยังทำไป 240,000บอกเลยว่า damage จัดมากนะครับ Kirov นะฮะ แล้วกดไปทั้งทีม A B C D ที่โดนดีจบเลยเดลต้าผมทำ damage ได้อย่างโหด มาแล้ว Kirov ของเรานะครับเต็มความสามารถนะครับฝั่งขวานะครับเป็น Enterprise นะ Missouri เคิร์ดนะครับไคโอดูริโอนะครับแล้วก็นันฉางนะครับฝั่งซ้ายนะครับเป็นอุยานอฟนะครับ Kirov นะครับ หางโจนะครับอาชิการะและนันฉางนะครับซึ่งแน่นอนนะครับฝั่งเราจะต้องโดนแบบ bomber เขาลุมสกรรมผมแน่นอนเลยเนี่ย เขามาชนเราทำไมวะเนี่ย ผมว่ารีบ speed ดีกว่าครับเราจะได้ไปถึงจุดที่สามารถโจมตีศัตรูได้ ไงเฮลิคอปเตอร์ต้องใช้นะครับนั่นคนไทยแน่นอน โอ้ถือว่าโดนแรงนะครับเนี่ย เหมือนจะเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ตรงนู้น ผมเจอ Enterprise ครับ Enterprise อยู่เดียวๆอย่างนี้เรียบร้อยเลย Enterprise อย่างนี้ ผมเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเป้าหมายเลยไปหา Enterprise ก่อนเลย ทุกอย่างจะจบลงเมื่อผมเจอ Enterprise นะครับ Enterprise หนีไม่ทันนะถ้า Kirov เข้าถึงเนี่ย มีแต่ตายกับตาย เรียบร้อยครับต่อมาครับผมจัดการขวาเลย ขวาเข้ามาหาพอดี แน่นอนผมจะไม่ล้ำไปนะฮะ ศัตรูเขาจะรอผมอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยๆถอยไปนะครับ เพราะถ้าผมถอยหลังผมใช้ปืนใหญ่ได้นะ เหมือนเขาก็หิวนะครับเราก็หิวเหมือนกัน แต่ผมมั่นใจว่าตานี้ยังไงเราชนะใสแล้วฮะ อย่าดันพี่น้องชาย ปล่อยให้พี่ได้จัดการ missouri ของพี่เหอะน้องชาย เรือเล็กควรออกจากฝั่งนะน้องชาย เรียบร้อยเลยฮะ แล้วผมกด speed 100% ไปข้างหน้าเลยเพื่อจัดการลำสุดท้าย กดแบบสุดแล้วอะนี่เร็วสุดๆเลยนะ อย่าบังผมครับ โอ้อย่าบังผม บอกแล้วอย่าบัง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  อย่าบัง ยังไงก็ต้องมอบครับหนีไม่พ้นหรอก หนียังไงก็หนีไม่พ้นครับทำใจครับ แต่ missile เราไม่สามารถทำอะไรได้มันไซเราด้วย รายการนักนะ <laughs> damage ครับจมเรือไป2ลำช่วยเหลือ3ลำนะครับทำ damage ไปทั้งหมด 1,960,000 นะฮะเป็น meta ไหมครับเพื่อนๆคิดดูเอานะ เป็น meta ได้ไหมครับหรือว่าอยู่ที่คนเล่น damage ที่แรงที่สุดนะครับเป็นปืนใหญ่นะครับ 660,000 นะครับรองมานะครับเป็นปืนระเบิด 580,000 นะครับแล้วก็รองที่3นะครับเป็นแมนซับ ER นะครับ missile เขาเรียกอะไรนะ สิงสนามซ้อมหมูสนามจริงอะ <laughs> แล้วก็แน่นอนครับอย่างที่เห็นครับ K-SAM ทำได้ดีนะครับถ้าตั้งจุดดีๆนะแล้วก็ Spider MR ก็ยังถือว่าครอบคลุมในการโจมตีถือเป็น support ที่ดีครับอย่างน้อยทำเพิ่มขึ้นเป็น 32% นะ เราไปดูรายการต่อไปดีกว่า โอ้ด่านนี้ครับ ฝั่งขวานะครับเป็น Gerald Ford yamato นะครับ IFCX นะครับวารักวายักนะครับหรือว่าวาริแอกนะครับ โอบาทนะครับ ฝั่งซ้ายชาลีเดโกนะครับเรือโกงนะครับ yamato นะครับ KIROV ไปพอร์รยอลแล้วก็กาสโก ดูภาษีแล้ว yamato เขาน่าจะแบบหนักอยู่นะ เราอย่าอยู่ใกล้ครับเราเบรกครับเราเบรก เฮ้ยแล้วเราเจอจันบานสองลำมั้ยเนี่ย เราอยากให้เขาถูกพบก็พอนะฮะ แตกแล้วอะ สบายละตานี้ เรือใหญ่แตกหมดฮะ yamato ก็มืดกับผมนะฮะ ชิวเลยตอนนี้ผมยิงปืนใหญ่ชิวเลย เหมือนผมจะโดนด้านซ้ายเล่นนะฮะแต่ไว้ก่อน เอา วอลีแอกก่อนฮะ โอ้ IFCX เล่นผมหนักมากครับเพื่อนๆ นิ่งไว้ก่อนเลย งานเข้าผมแล้วเนี่ยเรือข้างหน้าแม่งโหด แตกไหมแตกครับ อย่ามาเข้ากับพี่น้อง เกมมันมีหลักมีเหลี่ยมในการเล่น ไปพุ่งสปีดแบบ 100% ดิ รอพี่แป๊บ รอพี่แป๊บซีวี เดี๋ยวฉันเห็นนายแล้ว นายรอฉันแป๊บซีวี นายรอเลย เดี๋ยวเราฟอร์ดเอาทุกคนลงเรือชูชีพไปบนไปบายกับเจอร์ฟอร์ดได้เลยนะครับ เรือลำละเป็นพันล้านกำลังจะจมลงนะฮะ นี่เป็นเรือลำแรกนะครับที่ใช้ปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับ ในการเดินเรือยาวนานมาหลายปีแล้ว น่าสงสารนะจริงๆครับ เรากดไป2ล้านนะครับวัดกับ IFCX นะครับ และไม่น่าเชื่อครับ เราจะโชว์ศักยภาพ ยิงเขาจากด้านหลัง กด speed แบบ 100% หวังจะวัดระยะกับเขาเขามีปืนเยอะกว่าเรานะฮะ หมายความว่าเราจะมีโอกาสที่อาจจะซีมองเทงได้ แล้วถ้าเขามีฮิวทองด้วยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ เราจะแตก แต่เขาแอบอะ ถ้าแอบเราวัดกันแบบเลือดเต็มนี่ผมมีสิทธิ์แพ้นะ IFCX เขารีด damage ได้มากกว่านะครับและขับเรือหนีไปแล้ว แล้วผมไม่เห็นเขาเขาเห็นผม <coughs> Oh my god เอาละเขาขับฮอชนกำแพงแตกครับ มันน่าจะต่อให้เรานะฮะ และยิงก่อนเลย กด speed ครับ ลอยเพื่อนแล้วหนีลอยเพื่อนแล้วหนีเป็นนิสัยเราเองนะฮะ เราหลอกเขาแล้วก็หนีนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เราต้องแบบ ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หนีไง ทิปขายแล้วเราจะแตกก่อนไหมเนี่ยอะ จบก่อนนะไอ้เหี้ย รอดมาได้ไงครับโอ้โห IFCX เขาก็ไม่ยอมนะฮะแต่ Kirov เรากดไป3.5 ล้าน เพื่อนๆดูสิครับเซตที่ราคาเท่านี้กดเขาไป3.5 ล้าน เป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะซื้อไหมฮะลองไปตัดสินใจกันดูนะครับกับการจัดเซต ราคา 2,000 ARTCOIN ของผมในเรือ Kirov ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงเพื่อนๆลองไปวิเคราะห์กันดูนะแล้วก็ยังไงเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับผมมาไล่อ่านนะครับแต่ยังไม่ได้กดถูกใจหรืออะไรเพราะว่ามันบางเม้นต์ มันเห็นแล้วมันก็ขัดตาขัดใจ <laughs> แต่อ่านนะครับแต่แบบเฮ้ยทำไมมึงถามอะไรแบบนี้วะ อ่ะโอเคขอบคุณสมาชิกที่ยังสมัครอยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จัดให้แล้วนะ เรือ cruiser ราคา 2,000 ARTCOIN ลำไหนดีครับพี่ และนี่คือ รายการ ยังตั้งชื่อรายการไม่ได้ คิดได้แล้วจะมาบอกครับ ไปแล้วทุกท่าน ขอบคุณที่รับชม โชคดี เจอปืนครับผม สวัสดีครับอ๋อเดี๋ยวโอ้โหผมทำตารางมาให้ผมลืมบอกทุกคนนะฮะ นี่นะครับ ถ้า ตารางสุดท้ายเนาะแถมแล้วกันแถมเวลาให้นิดนึงแถมให้ทุกคนแบบไม่ปิดคลิปนะฮะ ครับในเรือที่เราเลือกนะครับเป็น Kirov นะครับ ราคา 650 ARTCOIN นะฮะแล้วก็แมนซับ ER นะครับแชมเปี้ยนนะครับ หมูสนามจริงสิ่งสนามซ้อมนะครับเฮ้ยโคตรเท่นะครับ 2,500 ทองนะครับ TMF ครับ 110 ARTCOIN ครับปืนดีนะครับปืนดีจากสมัยก่อนเลย RBU 2005 ครับ 510 ARTCOIN นะครับ แล้วก็ KSAM ครับ B2 นะครับ Block 2 นะครับ 2,500 2,500 ทอง Excalibur 2,500 ทองครับ ถ้าเปลี่ยน Excalibur ออกก็ได้นะครับ หลังๆ ผมไม่ค่อยเห็น damage มันเนาะ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ Spider นะครับ Spider ก็แนะนำใช้ติดไว้ดีกว่าครับ เผื่อเจอเครื่องบินเป็นฝูงก็ได้จะได้กันเราด้วยนะครับ 699 ARTCOIN ครับ แล้วก็สุดท้าย KSAM Block 2 เหมือนเดิมนะครับ ใช้ทองไปทั้งหมด 10,000 นะครับ แล้วก็ใช้ ARTCOIN ไปทั้งหมด 1,969 ARTCOIN นะครับ ส่วนใครมีเซตไหนที่คิดว่าใน 2,000 ARTCOIN จัด Kirov ได้ดีกว่านี้เนี่ยนะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปจริงๆแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆ โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ